สวัสดีค่ะจูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปมานานมาก ๆ เลย เพราะว่ายุ่งมาก <laughs> งานเยอะมาก แม้ว่าจะอยากทำคลิปมากแค่ไหนก็ตามแต่ยังจัดเวลาไม่ได้เลยค่ะ ทีนี้วันนี้ที่มาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าอยากที่จะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการเตรียมเอกสารในการสมัครวีซ่าที่นิวซีแลนด์หรือว่าอาจจะเป็นการสมัครวีซ่าที่ประเทศอื่นก็ได้ถ้าหากใช้ได้นะ ที่บอกว่าเทคนิคจริงๆก็ไม่ใช่เทคนิคหรอก แต่ว่าแค่มาแชร์ให้ฟังอะค่ะ เพื่อที่ว่าใครก็ตามเนี่ยที่กำลังมีความสนใจว่าอยากจะสมัครวีซ่าต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานวีซ่าคู่ครองหรือวีซ่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าเราเนี่ยแบบเห็นภาพการเตรียมเอกสารคร่าวๆไว้ก่อน แล้วเราสามารถเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราอะค่ะ สามารถเตรียมพวกนี้ได้เอาไว้เนิ่นๆแล้วจะไม่ทำให้เราฉุกละหุก หรือว่าแบบมาเร่งรัดเอาตอนท้ายๆ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอุ้ยทำไมการเตรียมเอกสารมันยากจัง มันเครียดจังแบบอุ้ยมันจะทันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้เรื่องตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราเตรียมไว้ก่อนนะมันก็จะลดความรู้สึกตรงนี้ไปได้เยอะเลยค่ะจูนก็เลยเอาประสบการณ์นะคะ ที่จูนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารในการสมัครวีซ่าที่นิวซีแลนด์นะคะ ที่บริษัทที่จูนทำงานอยู่ แล้วก็ประสบการณ์ที่จูนทำงานเป็นผู้ช่วยนะคะของ Immigration Advisor เนี่ยเอามาแบ่งปันให้ฟังเพื่อที่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเรารู้เรื่องนี้เราสามารถเตรียมหลาย ๆ อย่างเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนได้ ก็จะทำให้เราลดความกังวลตรงนี้ไปได้เยอะเหมือนกันค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวมาเข้าข้อแรกเลยเนาะว่าอุ๊ยโต๊ะสั่นมาเข้าข้อแรกเลยเนาะว่าเอ้ยเราจะเริ่มจากอะไรดี ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี plan ที่จะสมัครวีซ่าที่นิวซีแลนด์หรือที่ต่างประเทศ หรือเราได้ offer งาน หรือเรากำลังจะขอวีซ่านักเรียนนะคะ สิ่งแรกเลยที่จูนแนะนำให้ดูเลยคือ1พาสปอร์ตค่ะ เช็คพาสปอร์ตตัวเองก่อนนะคะ ว่าพาสปอร์ตของเราเนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่ คือถ้าสมมติดูว่าเฮ้ยพาสปอร์ตเรายังเหลืออายุประมาณ 1 ปี 2 ปี ให้กลับมาถามมาค่ะว่าวีซ่าที่เราอ่ะจะสมัครเนี่ยเป็นวีซ่าอะไร สมมติว่าถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยว หรือว่าเป็นวีซ่านักเรียนที่มาเรียนคอร์สระยะสั้นๆเนี่ยไอการที่วีซ่าเหลือประมาณ 1 ปี2 ปีอันเนี้ยจูนว่าไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่ เราก็สามารถใช้เอ้ยขอโทษไม่ใช่วีซ่าขอโทษพาสปอร์ตที่เราเหลือ 1-2 ปีเนี่ยไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้พาสปอร์ตอันเนี้ยในการสมัครวีซ่าได้เลย ก็ใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าตามกฎแล้วเนี่ยพาสปอร์ตเนี่ยควรมีอายุไม่ต่ำกว่า 6 เดือนนะคะ ในวันที่เราสมัคร แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นก็อย่าดีฝ่ายังไงเนี่ยพอเรามาถึงนิวซีแลนด์เนี่ยเราก็ต้องมาทำพาสปอร์ตใหม่อยู่ดีมันวุ่นวาย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะได้ offer job ขึ้นมาค่ะ แล้วเกิดวีซ่าทำงานที่คุณได้เนี่ยอาจจะเป็น 3 ปี 5 ปีก็ตามแต่เนี่ยจูนแนะนำเลยนะคะ ต่อให้พาสปอร์ตเนี่ยเหลือแค่ 1-2 ปีไม่ต้องเสียดายมันค่ะทำใหม่เลย แล้วก็เสียเงินทำแบบ 10 ปีไปเลยค่ะ ถามว่าทำไมถึงแนะนำแบบนี้ เพราะว่าพอเราย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปแบบ หาจองตั๋วเครื่องบินไปสถานทูตเพื่อทำพาสปอร์ตใหม่ ทีนี้แต่ละประเทศมันมีกฎไม่เหมือนกันอย่างประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยถ้าคุณทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ แล้วหลังจากที่คุณได้วีซ่าแล้วเนี่ยคุณต้องทำเรื่องการย้ายวีซ่ามาอีก ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบวุ่นวายอะไรมากหรอกแต่ว่าไอการที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเราก็อยากจะโฟกัสสิ่งที่เราต้องทำเนาะเช่นงานเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องมาโฟกัสเรื่องพวกนี้อีก ถ้าเกิดเราจัดการเรื่องนี้ก่อนที่เราจะเดินทางมาได้ อย่างน้อยเราก็จะสบายใจเรื่องพาสปอร์ตได้อะค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งแรกที่จูนอยากจะให้ตรวจดูเนาะ ถ้าเวลาเหลือไม่เยอะก็ไปทำใหม่อะค่ะ ก่อนที่จะสมัครวีซ่า เรื่องที่สองก็คือสิ่งที่อยากจะให้ดูเลยก็คือเอกสารที่เป็นภาษาไทยทั้งหมด เอาจูนขอแบ่งหมวดเป็น เอกสารทางราชการก่อนละกัน เช่น ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน บัตรประชาชนไทยเนี่ยจากที่จูนทำงานมานะคะ บัตรประชาชนไทยรุ่นใหม่ๆ มันมีภาษาอังกฤษแล้วจริงๆ มันไม่ต้องแปลก็ได้ เพราะมันมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ในนั้นแล้ว เช่น บัตรประชาชนไทยมันก็จะขึ้นแบบInternational Thai ID card อะไรประมาณนี้นะจูนจำไม่ได้นะ ซึ่งมันจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ ซึ่งมันก็จะใช้ตรงนี้ได้อะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใช้บัตรประชาชนรุ่นเก่าแน่นอน อาจจะต้องเตรียมเรื่องแปลตรงนี้มา ส่วนทะเบียนบ้าน ใบเกิด ใบเปลี่ยนชื่อสำหรับคนที่เปลี่ยนชื่อบ่อยๆนะคะ เอกสารทางราชการเหล่านี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถไปขอคัดสำเนาเป็นภาษาอังกฤษที่อำเภอที่เราออกได้หรืออำเภอไหนก็แล้วแต่อันนี้จูนไม่แน่ใจอีกเหมือนกันอยากให้ลองหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครรู้ก็แนะนำจูนกลับมาได้นะ เท่าที่จูน ทำงานตรงนี้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะกลับไปขอฉบับภาษาอังกฤษอำเภอที่เขาออก ส่วนอำเภออื่นได้หรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูกันทีนี้ ข้อดีคือพอเราไปขอฉบับภาษาอังกฤษจากอำเภอค่ะ ค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าแปล เนาะแล้วก็มันก็ได้เป็นเอกสารทางราชการมีตราครุฑออกมาด้วยเหมือนกัน มันสามารถใช้คู่กันได้เลยทั้งฉบับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ แต่สำหรับคนที่ใช้เป็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยทางอำเภออาจจะไม่ได้ออกภาษาอังกฤษมาให้ได้ อันนี้ก็ต้องหาบริษัทแปลเนาะซึ่งบริษัทจูนรับแปลค่ะ ก็ยังไงเรียกใช้บริการจูนได้นะคะ แล้วก็เอกสารที่จะต้อง เป็นภาษาอังกฤษอีกก็คือทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบผ่านงานหรือ พวกเอกสารประกันสังคมที่เราจะต้องพิสูจให้ได้ว่าเราเคยทำงานที่นี่ หรือเอกสารที่เป็นทรานสคริปที่เราเรียนจบอะไรมา ก็ให้กลับไปขอที่มหาวิทยาลัยนะคะเท่าที่จูนทราบมาเนี่ยทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถออกทรานสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ ก็ไปขอดูจะได้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการแปลได้ แล้วก็พวก ปริญญาบัตรที่เรารับอันนั้นก็ต้องใช้ด้วยสำหรับคนที่อาจจะมาเรียนต่อหรือมาทำงานแล้วต้องใช้วุฒินะคะ ลองถามดูว่าใบนี้ทางมหาวิทยาลัยออกให้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ออกให้ก็หาที่แปลได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เอกสารต่างๆเนี่ยที่จูนพูดเนี่ยให้อยากให้เตรียมเอาไว้เพราะว่าจูนเจอหลาย ๆ ท่านเนี่ย พอไม่ได้เตรียมตรงนี้เอาไว้เนาะพอถึงเวลาแล้วมันจะต้องยื่นวีซ่าแบบจวนตัวขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความเครียดว่าแบบคนแปลจะแปลทันไหมจะหาที่แปลด่วนได้ยังไง ก็คือถ้าเกิดเจอที่แปลด่วนจูนบอกได้เลยค่ะว่าทุกที่รวมของจูนด้วยเนี่ยถ้าจะแปลด่วนภายใน 1 วันภายใน 12 ชั่วโมงภายใน 8 ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะจูนไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้โดยใช้เหตุเพราะว่าการสมัครวีซ่าเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วอะไรที่เรา save ได้จูนก็อยากแนะนำให้ save นะคะ โอเคต่อไปอะค่ะ สิ่งที่ต้องได้เจอสำหรับบางวีซ่าก็คือการตรวจร่างกาย ถ้าเรารู้แล้วว่าวีซ่าที่เราจะสมัครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียนวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวบางประเภทก็ต้องตรวจร่างกายเหมือนกันนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจะไปเที่ยวหรือระยะเวลาที่เราจะอยู่อะค่ะ แล้วก็วีซ่าทำงาน เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องตรวจร่างกายเนี่ยให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะว่าประเทศนั้นๆเนี่ยอนุญาตให้โรงพยาบาลไหนตรวจร่างกายเราได้บ้าง ไม่ใช่พอเราได้ยินคำว่าตรวจร่างกายปุ๊บเราจะไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ อันนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็จะมีการดิวโอ๊ยตายแล้ว ครีมเข้าตาแต่ละประเทศอ๋อแสบตา เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยใหม่ คลิปนี้คงไม่ตัดนะไม่มีเวลาตัดก็คือจะคุยไปเรื่อยๆนะนี่ยอมใจเลยนะ ยอมใจพวกที่เขาทำคลิปไปด้วยสกินแคร์แต่งหน้าไปด้วยที่ทำไม่ได้นะเนี่ยแต่ที่ต้องทำเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้แบบมีเวลาเยอะค่ะ ก็เลยต้องเอาใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยแหละ5นาที10นาทีเนี่ยมาทำคลิปเพื่อมาคุยกันโอเคต่อ เมื่อกี้ถึงเรื่องตรวจร่างกายเนาะก็คือ แนะนำนะคะว่าพอรู้ว่าเราจะต้องตรวจร่างกายแล้วเนี่ยต้องหาข้อมูลต่อนะคะ เดี๋ยวจูนจะขึ้นเอาไว้ให้ด้วยเหมือนกันของจูนน่ะจะมีข้อมูลสำหรับประเทศนิวซีแลนด์ว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย immigration อนุญาตให้โรงพยาบาลไหนบ้างที่ตรวจร่างกายเราได้ไม่ใช่ว่า พอเรารู้ว่าเฮ้ยตรวจร่างกายได้เราจะไปแบบโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่ใช่นะคะเขาจะมี list ของเขาอยู่ เพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็จะมีเงื่อนไขตามที่ immigration ต้องการ ในเรื่องของหมอในเรื่องของการส่งข้อมูลยิงตรงถึง immigration นะคะมันเลยเป็นเหตุว่าทำไมถึงโรงพยาบาลไหนไม่ก็ได้ไม่ได้เนาะมันต้องรู้ list ตรงนี้ เมื่อเรารู้แล้วอะค่ะว่าเราจะต้องตรวจร่างกาย เรารู้แล้วว่ามีโรงพยาบาลไหนบ้าง ก็ให้เราเอา รายชื่อโรงพยาบาลที่มีอยู่นะคะ มาดูว่าเราอะสะดวกที่จะไปโรงพยาบาลไหน แล้วก็โทรไปทำการนัดที่โรงพยาบาลนั้นๆค่ะ ว่าเราอ่ะจะเข้าไปตรวจร่างกายสำหรับสมัครวีซ่าที่นิวซีแลนด์ทางโรงพยาบาลอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เช่นสมัครวีซ่าอะไรเป็นวีซ่าถาวรหรือวีซ่าชั่วคราวหรืออะไรเงี้ยเราก็ตอบไปตามความจริงเลยค่ะว่าเป็นวีซ่าทำงานเป็นวีซ่าอะไรก็ตามแต่วีซ่านักเรียนหรือวีซ่าอะไรเงี้ยเราสามารถบอกกับทางโรงพยาบาลได้ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าโรงพยาบาลเขาได้จัดหมวดหมู่นะคะแล้วเขาก็จะถามเลยว่าเราจะต้องตรวจอะไรบ้างทีนี้แต่ละวีซ่าเนี่ยมันก็จะมีการตรวจที่ไม่เหมือนกันยังไงเราก็ลองปรึกษากับ Immigration Advisor ดูนะคะเขาจะบอกได้ว่าวีซ่าของเราเนี่ยจะต้องตรวจแบบ full หรือตรวจแค่แบบธรรมดา general หรือว่าตรวจบวกเอ็กซเรย์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวทาง Immigration Advisor เขาจะบอกเราอีกทีนึงค่ะ อันต่อไปอันนี้สำคัญมาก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 เลยก็คือเรื่องใบตำรวจนะ ปัญหาที่จูนเจอจากลูกค้าเลยเนี่ยแต่จูนเข้าใจลูกค้านะก็คือ บางคนอ่ะไม่ได้รู้ว่าต้องใช้ใบตำรวจสำหรับ ใบสมัครของตัวเองอะใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ทำใบตำรวจไว้แต่เนิ่นๆแต่ไม่ได้บอกให้ทำตอนนี้นะนั่นหมายถึงว่าคุณต้องได้ offer job แล้วหรือว่าคุณจะต้องมีที่เรียนหรือคุณจะต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวใบตำรวจมันมีอายุของมันพอทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีอายุเดือน6เดือนนะคะทีนี้ไอ้คำว่าไม่ได้ทำแต่เนิ่นๆหมายความว่าพอคุณรู้แล้วนี่ว่าคุณเนี่ยจะต้องขอวีซ่าคุณไปเตรียมเอกสารต่างๆที่จูนบอกมาเนี่ยพาสปอร์ตเอกสารจะต้องแปลตรวจร่างกาย คุณดันไปทำใบตำรวจค่ะใบตำรวจมันจะมีอายุของมันอยู่ ซึ่งอายุในการทำไอ้คำมันมีระยะเวลาในการทำงานไม่ใช่อายุขอโทษด้วย มันมีระยะเวลาในการทำงานของมันอยู่มันไม่ใช่ว่าขอปุ๊บแล้วได้ปั๊บบางที่แบบ7วัน15วัน1เดือนอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณนะคะจะต้องคุยกับตัวแทนเนาะที่ประสานงานตรงนี้อย่างของจูนเนี่ยของจูนรับทำจะอยู่ประมาณ7 ถึง 10 วันทีเนี้ย เข้าใจ7 ถึง 10 วันเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณจะยื่นวีซ่าแล้วเนี่ยบางทีมันใจจะขาดเหมือนกันนะว่าแบบเมื่อไหร่ใบตำรวจมันจะออกมาค่ะอย่างเวลาจูนคุยกับลูกค้าเนี่ยสิ่งแรกที่จูนคุยกับลูกค้าเลยว่าทำใบตำรวจใช่ไหมงั้นทำใบตำรวจก่อนเลยเพราะว่าใบตำรวจมันต้องใช้ช่วงเวลาในการรอคอยนะคะ7 ถึง 10 วัน ไอ้7 ถึง 10 วันเนี่ยคุณกลับไปทำเรื่องพาสปอร์ตได้กลับไปทำเรื่องการตรวจเอกสารที่ต้องแปลได้หรือแม้กระทั่งนัดตรวจร่างกายได้เพราะว่าบางที่เนี่ย นัดตรวจร่างกายเนี่ย นัด2วัน3วันได้ตรวจก็มีหรือบางที่นัดวันนี้พรุ่งนี้ไปตรวจเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพวกเนี้ยมันใช้เวลาสั้นกว่าใบตำรวจเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยอยากจะให้ไม่ลืมเรื่องใบตำรวจนะคะถ้าเกิดเราดำเนินการเรื่องใบตำรวจก่อนเนี่ยเราจะไม่เครียดเนาะเราจะไม่เครียดตรงนี้เลยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคการเตรียมเอกสารมันจะเป็นไปตามขั้นตอนแล้วมันจะจบอยู่ประมาณ7 ถึง 10 วันตามที่เวลาจุนแนะนำลูกค้านะถ้าเกิดจุนทำงานกับลูกค้าอย่างเงี้ยเอกสารของลูกค้าเนี่ยจะได้ submit ภายใน7 ถึง 10 วันใบตำรวจเสร็จปุ๊บใบตำรวจจะเป็นตัวสุดท้ายอะค่ะเข้าปุ๊บ submit วีซ่าให้ได้เลยทีเนี้ยก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยมาแบ่งปันเนาะคนที่ติดตามจูนแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเตรียมเอกสารด้วยตัวเองหรืออาจจะแบบ สมัครวีซ่าด้วยตัวเองไม่ได้ใช้บริการ Immigration Advisor หรือไม่ได้ใช้บริการจูนนะคะจะได้รู้ว่าเอ้ยขั้นตอนตรงนี้มันมีอะไรบ้างเพื่อที่ว่าจะได้ไปจัดลำดับความสำคัญได้ถูกเมาส์มอยมาน่าจะ10กว่านาทีแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้ใครก็ได้ไม่มากก็น้อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนในการเตรียมเอกสารสมัครวีซ่าค่ะหากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้วจูนสามารถตอบได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าด้วยความเราทำงานกับนักกฎหมายแล้วเนาะเราก็ถูก train มาว่าอะไรที่เราพูดได้อะไรที่เราพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่จูนพูดได้อะค่ะเดี๋ยวจูนจะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะใช้บริการจูนนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆบางทีตอบช้าเพราะว่าตัวจูนเองอาจจะเปิดไลน์ไว้ตลอดแต่บางทีอาจจะไปทักที่เพจจูนโกะเมาท์มอยจูนโกะเมาท์มอยบางทีจูนไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่ามันเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องของแบบเราจะ ทำคลิปเมาท์มอยทำคลิปคุยเกี่ยวเรื่องนิวซีแลนด์ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไปเที่ยวอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้เข้าไปดูนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดต่อจูนด่วนๆก็คือสามารถทักไลน์จูนได้เลยแล้วก็ถ้า add ไลน์ไลน์จะมี2ไลน์นะคะเป็นไลน์ส่วนตัวกับไลน์บริษัทก็สามารถทักได้ทั้ง2อันเลยเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็มีอะไรก็สอบถามจูนได้เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยอะไรกันยังไงเดี๋ยวจะหาเวลามาคุยกันอีกเนาะแล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะนานๆมาทีแต่ก็หวังว่าแต่ละคลิปจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ